วันนี้จะมาสอนการสมัครโปร แบบงบประหยัดและ ไม่ประหยัด สำหรับซิม AIS นะครับ มีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มในงบประหยัดก่อนนะแล้วกันนะครับ สำหรับในงบประหยัดนะครับ ก็อ่านตามหัวข้อได้เลยครับว่าโปรดอ่าน AIS ต้องเติมเงินเข้าซิม 65 บาท สมัครทั้ง 2 โปร ถึงจะใช้งานได้ ข้อ 1 สมัครโปรกันรั่วฟรี กดดอกจัน 777 ดอกจัน 1043 สี่เหลี่ยมโทรออก ข้อที่ 1 สำหรับซิมเก่าฟรี มา 1.1 สมัครโปรกันรั่วฟรี กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 444 สี่เหลี่ยม กดโทรออก ข้อ 1.1 สำหรับซิมซื้อใหม่ สมัครฟรี ก็เลือกนะครับว่าใครเปิดซิมใหม่หรือเบอร์เก่าก็เลือกสมัครให้ถูก อันนี้คือโปรกันรั่วฟรี ส่วนข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 นี่คือ สมัครโปร AIS กดดอกจัน 777 ดอกจัน 885 สี่เหลี่ยมโทรออก ข้อ 2 ราคา 65 บาท 30 วัน คือ 1 จุด ข้อ 1 แล้วก็ 1.1 ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อ่านตรงสำหรับซิมเก่าและซิมใหม่อ่านหัวข้อให้ดีๆนะ ข้อ 2 ก็ AIS Play ก็ 65 บาท 30 วันครับ อันนี้ในงบราคาประหยัดนะครับ เป็นการรั่วฟรี